มาอีกแล้วหนึ่งคันนะครับโอ้ไม่ใช่ นี่มาแล้วนะครับหนึ่งคัน
นะครับกำลังเสริม
กำลังเสริม
ผิดพลาดทำไมช้าจังอะ
กูมาตั้งแต่นั่นกูก็ถึงแล้วนะ
ก็ว่าอยู่เนี่ยโอ้โห
ก็ดูดิ
เปิด ดูนะ
หมด
<laughs> ผิดพลาดครับงานนี้ผิดพลาดไปหน่อยนึง ไอ้ไก่ไปเลี้ยง
ถ้าให้เรามาตั้งแต่แรก ถ้าให้เรามาตั้งแต่แรกก็ถึงแล้ว
เอาแบบไหนเอาหมดเลยใช่ปะเอาอะไรก็ได้ใช่ไหม
มันต้องคันนี้ถึงจะหมดอ่ะ
ก็เป็นรถเลยนะ
มันผิดพลาด
เอาอะไรก็ได้ใช่ปะ
ก็อัดรถหลุมเต็มหมดอะ
ยกเลย
หน้าแอนไปเลย
ยกได้เลยยกได้เลยหนู
แม่คุยกับกูแล้ว
<laughs> ผมว่างั้นเนี่ย โอ้โห
เอาลังขึ้นมา
เอาลังขึ้นก่อน
มีของหนักปะ
มีนะ เอาเปลือกขึ้นหัวก็ได้ครับเปลือกไหนมันขึ้นได้เอาทุกลังอยู่ล่าง นี่นะครับ
ต้อง10 โลนะ เดี๋ยวหมดเลย
<laughs> แต่คันนี้หมดแน่ครับไม่ต้องห่วง <laughs> หมดครับคันนี้ หมดแน่ๆนี่ นัวนะยางแบนแต้เลยอ่ะ
ไหนหนักอะไม่มีแล้วมั้ง
เอาเปลือกขึ้นหัวเลยนะ
เปิดขึ้นหัวก่อนเด้อ นี่ครับหมด